เราเป็นประชาธิปไตยพอครับพี่เรารับฟังเหตุผลพี่ครับมีเหตุผลอะไรมา ก็พูดอยู่แล้วครับพูดแน่นอนพี่รอฟังได้เลยครับ ได้เลยครับรอฟังเลยครับ ผมพูดตรงนี้เลยครับสถาบันกษัตริย์นะครับจะสามารถอยู่ร่วมกับคนไทยได้ต้องอยู่ภายใต้รัฐสภาเท่านั้น และต่อไปการเสด็จพระราชดำเนินจะต้องไม่ปิดถนนโดยเป็นการรบกวนประชาชนจนเกินไป ผมไม่เคยห้ามนะครับใครจะไปรอรับเสด็จหรือจะไปทำอะไรไม่ห้ามแต่ต้องเคารพสิทธิประชาชนที่เป็นเจ้าของประเทศด้วย ส่วนประเด็นที่ว่าไม่ให้พูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์มันเป็นไปไม่ได้เพราะสถาบันเป็นส่วนหนึ่งของชาติและเป็นต้นตอหนึ่งของปัญหาทางการเมือง โลกไปถึงไหนแล้วท่านจะมาพูดถึงเรื่องอะไรอยู่อยุธยาหรือสุโขทัยหรือ
ขอถามนิดนึงครับ
ใครมีคนถามมาครับใครฆ่าพระเจ้าตากอ้าวพี่ตอบให้ผมหน่อยชื่นใจ พี่น้องครับทุกคนเดี๋ยวเราไปนั่งข้างในกันต่อดีกว่าครับ
ใครที่มารอบ